สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมพาพี่น้องมาเบิงมาชมบรรยากาศ การดูแลบ้านอินตะวันค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันค่ะพี่น้องประมาณ สี่โมงเช้าค่ะ บ้านอินตะวัน บ้านเช่าตากอากาศ ริมเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการดูแล แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ค่ะพี่น้อง ทางบ้านอินตะวันนี่ ต้องมีการ รดน้ำต้นไม้รดน้ำสนามหญ้าค่ะ เพื่อให้เกิดความร่มรื่นสวยงามอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้อง มีการรดน้ำค่ะ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำสนามหญ้า ให้เกิดความชุ่มชื่นเขียว มองดูแล้วสวยงามค่ะ ทำเพื่อ ทุกท่านที่มาพักกับเราค่ะ เฮ็ดเพื่อไว้ต้อนรับ สำหรับผู้ที่มาพัก ที่บ้านอินตะวันค่ะพี่น้อง มาพักแล้วให้มีความสุข สุขกายสุขใจสบายตาค่ะ พี่น้อง ตลอดจนความสะอาดของ สระว่ายน้ำบริเวณรอบๆบ้าน บ้านอินตะวันก็ดูแล เพื่อให้เกิดความสวยงามน่าอยู่น่าพักค่ะ แต่ว่าด้านหลังก็สิมีการก่อสร้าง จักเล็กน้อยค่ะในช่วงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ จัดตกแต่งบริเวณ ให้น่าชมค่ะ กระต่ายน้อยคอยเธอ ยินดีต้อนรับค่ะ กระต่ายน้อยยินดีต้อนรับ ทุกท่านที่มาพักบ้านอินตะวันค่ะ จัดที่นั่งเล่นสำหรับนั่งชมบรรยากาศสวยๆริมเขื่อนสิรินธร ไว้สำหรับท่านค่ะ ค่ะ ประดมพามาเบิงมาชมบรรยากาศ ในบ้านพักตากอากาศบ้านอินตะวันค่ะพี่น้อง เชิญพี่น้องมาเที่ยวมาชมมาพักผ่อนเด้อค่ะ ประดมนำ บรรยากาศสวยๆงามๆมาให้พี่ให้น้องได้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ